แพ็กเกจเล็กๆ แค่นี้ ล้วนเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้หญิง หากคุณอายุเกิน 30 ปี ผิวเหลืองและพุงใหญ่ ฉันขอแนะนำให้คุณลองชาเพื่อสุขภาพนี้ สีชาเป็นน้ำตาลและแดงก่ำ รสชาติกลมกล่อม อร่อยและราคาไม่แพง ผู้หญิงแก้มแดงทุกคนต่างดื่มมัน ช่วยคุณควบคุมต่อมไร้ท่อ ประกอบด้วยน้ำตาลทรายแดงชนิดใหม่ ลำไย เก๋ากี้ พุทราแดง และขิงขูดฝอย สาระสำคัญของสมุนไพรพืชบริสุทธิ์ สารเติมแต่งเป็นศูนย์ ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย การจับคู่ทางวิทยาศาสตร์สำหรับคุณ ทั้งหมดเป็นซองเล็กที่เป็นอิสระ ชงง่าย ซองเล็กๆ แบบนี้ทุกครั้ง ชงโดยตรงด้วยน้ำเดือดที่สูงกว่า 85 องศา รอประมาณ 5 นาทีแล้วดื่ม วันละสองครั้ง ดูแลมดลูกและรังไข่ของคุณ ควบคุมต่อมไร้ท่อ ให้ใบหน้าของคุณดูมีเลือดฝาดและเป็นมันเงา พุงใหญ่ก็หายไปด้วย ตัวเลขเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ สามีของฉันกลับบ้านเร็วขึ้นเรื่อยๆ ชีวิตมีความสุขมากขึ้น เอฟเฟกต์ของวิดีโอคือเอฟเฟกต์จริง สั่งซื้อ 0 บาท ทดลองใช้ฟรี ใช้งานไม่ได้ผลไม่ต้องใช้เงิน ถ้าไม่ได้ผล เราสัญญาว่าจะชดเชยคุณเป็น 10 เท่า ขายตรงจากโรงงาน การประกันคุณภาพ การส่งมอบที่เป็นความลับ หากคุณต้องการกรุณาคลิกเพื่อสั่งซื้อ